ตัวนี้เป็นแท่นเลื่อยตัดองศาของ SKIL นะครับ ผมว่าส่วนใหญ่ก็รู้จักแบรนด์ SKIL แล้วล่ะ เพราะว่าตลอด 2-3 ปีที่ผ่านมาก็บุกตลาดเมืองไทยค่อนข้างหนักนะครับผม ตัวนี้เป็นสัญชาติอเมริกานะครับ แต่ถ้าใครยังนึกไม่ออกว่า SKIL คือแบรนด์อะไรนะครับ ให้นึกถึงเลื่อยวงเดือนตัวแรกของโลกครับ SKIL เป็นผู้ผลิต แท่นตัดองศาไฟฟ้าแบบเลื่อนสไลด์ 10 นิ้ว ตัวนี้กำลังไฟ 2,000 วัตต์นะครับ มอเตอร์ 15 แอมป์สามารถที่จะตัดได้ทั้งฉากตรงรวมไปถึงการตัดเฉียงด้านซ้าย 0-48 องศานะครับ ส่วนด้านขวาจะตัดได้ 0-45 องศา ตัวนี้ช่างไม้ก็ใช้ได้ช่างอลูมิเนียมก็ใช้ดีครับ อุปกรณ์เสริมที่ให้มาไม่ว่าจะเป็นรั้วกั้น clamp จับชิ้นงานแบบ Quick Work Clamp นะครับ สามารถที่จะจับชิ้นงานได้รวดเร็วเลย ตัวนี้จะเป็นฐานรองชิ้นงานในกรณีที่เราตัดชิ้นงานยาวๆนะครับ ผมมีทั้งซ้ายและขวาเลยก็คลายน็อตแล้วก็ดึงออกมาได้เลยนะครับ อุปกรณ์อีกตัวที่ให้มาก็เป็นถุงเก็บฝุ่นนะครับ ก็เสียบเข้าไปด้านหลังแบบนี้ได้เลยนะครับ หรือว่าใครจะใช้เป็นเครื่องดูดฝุ่นก็ได้นะครับ ส่วนด้านบนนี้นะครับก็จะเป็นมือจับที่เราจะต้องติดตั้งเข้าไปนะครับ ก็จะเอาไว้ช่วยยกในเวลาที่เราเคลื่อนย้ายตัวเครื่องนะครับ ตัวล็อกหัวตัดก็จะอยู่ด้านหลังตรงนี้นะครับ ก็ดันเข้าไปนะครับ ผมหัวก็จะถูกล็อกเลยนะครับ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นตัวล็อกเพลาสไลด์นะครับ ตัวเครื่องสามารถที่จะตั้งความลึกของใบในการตัดได้นะครับ ให้หมุนเข้าหรือว่าคลายออกตรงน็อตนี้นะครับ ก็เอาไว้ตั้งใบในกรณีที่เราต้องการตัดชิ้นงานแบบไม่ขาด หรือว่าเอาไว้บากไม้อะไรประมาณนั้นนะครับผม มือจับจะเป็นแบบแนวนอนนะครับ มีเดือย safety อยู่ตรงกลาง สามารถที่จะใช้ได้ทั้งคนถนัดมือซ้ายแล้วก็มือขวานะครับ เวลาจะเปิดใช้งานก็ต้องดันตัวเดือยแล้วก็กำเดือยนะครับ ผมเครื่องถึงจะทำงาน ส่วนตรงนี้นะครับเป็นสวิตช์เปิดไฟซึ่งเป็นไฟแบบ Red Shadow Line นะครับ ก็เป็นเลเซอร์ที่เป็นเส้นช่วยในการตัดให้ตรงนะครับ ผมแม่นยำกว่าเลเซอร์แบบเดิมมากๆครับ ตัวใบเลื่อยกับตัวรั้วก็ได้ฉากกันดีนะครับ ผมก็ลองวัดดูแล้ว เวลาที่เราจะปรับองศาเอียงแบบนี้นะครับ ผมสามารถที่จะปลดตัวล็อกตรงนี้นะครับ ผมแล้วก็โยกมาได้เลยนะ ถ้าทางซ้ายนะ แต่ถ้าเราจะโยกกลับมาทางขวา เราจะต้องปลดล็อกตรงนี้ด้วยการดึงนะครับ ผมดึงค้างไว้นะครับ ผมเสร็จแล้วก็ออกแรงนิดนึงนะครับ ผมเพราะว่ามันจะหนักพอสมควรนะ ประมาณนี้ แต่บางครั้งตัวล็อกมันจะแน่นนิดนึงไม่สามารถที่จะดึงมาได้นะครับ ผมก็ให้เพื่อนๆโยกซ้ายนิดนึงนะครับ แบบนี้นะฮะเสร็จแล้วก็ดึงตัวล็อก แล้วก็โยกขวาได้เลยแบบนี้ครับผมเสร็จแล้วก็ล็อกด้านท้ายนี่เหมือนเดิมนะครับ ตัววัสดุหลักจะเป็นอลูมิเนียมนะครับ ผมแข็งแรงแต่ว่าน้ำหนักเบา แล้วก็พวกพลาสติกต่างๆนะครับ ผมก็เกรดดีนะครับ ระบบ safety ก็ดีเลยนะครับ ผมก็จะมีในส่วนของเพลาคู่ตรงนี้เป็นเหล็กนะครับ เวลาใช้งานก็ต้องดูแลรักษาดีๆนะ เพราะว่ามันจะขึ้นสนิมแล้วทำให้เวลาเราสไลด์เนี่ยมันก็จะฝืดนะครับผมโอเคครับผมงั้นเดี๋ยวเราทดลองตัดกันเลยดีกว่าครับผมแท่นตัดองศาตัวนี้นะครับ สามารถที่จะตัดไม้ 90 องศาได้หนาสุดถึง 2 นิ้วหน้ากว้าง 12 นิ้วหรือว่าประมาณ 30 เซนนะครับ ส่วนการตัด 45 องศาตัดได้สูงสุด 2 นิ้วนะครับ หน้ากว้างประมาณ 8 นิ้ว ความเร็วรอบในการตัดอยู่ที่ 5,000 รอบต่อนาทีก็รอบจัดตามสโลแกนที่เขาว่านะครับผม SKIL รอบจัดทุกงานช่าง ระบบรางเลื่อนเป็นแบบแบริ่งเพลาคู่นะครับ สามารถตัดได้ลื่นนิ่มแล้วก็แม่นยำมากๆนะครับ ตัดฉากได้เป๊ะเลยเห็นไหมครับ เวลาที่เราจะตัดเฉียง 45 องศามาทางขวามือมันจะติดตัวรั้วตรงนี้นะครับ ก็ให้เพื่อนๆถอยมานะ หรือว่าเอาออกไปเลยก็ได้นะ ก็เข้าฉาก 45 ได้พอดีเลยนะครับผมนี่ แต่ถ้าเพื่อนๆรู้สึกว่ามันไม่ได้ฉากหรือว่าสเกลมันไม่ตรงกับเข็มก็สามารถที่จะปรับตั้งได้นะครับ วิธีการก็คือลองตัดดูนี่แหละเสร็จแล้วก็จับฉากดูนะครับ ถ้าได้ก็คือได้ถ้าไม่ได้ก็ปรับแต่งเอานะครับ ผมตัวสเกลต่างๆนะครับ อย่างตัวเอียงองศาตรงนี้ก็สามารถปรับได้เช่นกันนะครับผม ตรงนี้จริงๆแล้วมันสามารถต่อเข้ากับเครื่องดูดฝุ่นได้นะครับ แต่ว่าถุงผ้าที่เขาให้มาก็สามารถดักฝุ่นได้ในระดับหนึ่งนะครับเนี่ยเห็นไหม วิธีการดูแลรักษานะครับผมตรงนี้อย่าให้โดนพวกไอน้ำหรือว่าเหงื่อของเราเด็ดขาดนะครับผมก็พยายามฉีดพ่นน้ำมันอะไรพวกนี้นะเพราะว่าตรงนี้มันจะเป็นสนิมได้ง่าย แล้วเวลาเราสไลด์มันก็จะฝืด เป็นไงครับผมได้ดูการรีวิวแล้วก็ทดลองการใช้งานแล้วชักเริ่มอยากได้แล้วใช่ไหมครับแท่นเลื่อยตัดองศาตัวนี้เนี่ยราคาจะอยู่ที่ 12,450 บาทนะครับก็เข้าไปสั่งซื้อได้ที่เพจ SKIL Thailand หรือว่ากดสั่งซื้อได้ที่ลิงก์ที่ผมวางไว้ในคอมเมนต์ได้เลยนะครับสำหรับเครื่องมือแบรนด์ SKIL ก็ได้รับความนิยมทั่วโลกมากกว่า 90 ปีแล้วนะครับ ตัวแบรนด์เนี่ยพัฒนาเครื่องมือให้ทำงานได้ง่าย แล้วก็เร็วปลอดภัยมากยิ่งขึ้นนะครับ เคยได้รับรางวัลการันตีจากอเมริกาด้วยนะครับ เครื่องมือของเขาก็จะมีทั้งแบบมีสายแล้วก็ไร้สายนะครับ ถ้าใครอยากได้เครื่องมือตัวอื่นของ SKIL นะครับ ก็เข้าไปดูได้ในเพจ SKIL Thailand นะครับ ก็มีเครื่องมือช่างเยอะแยะมากมายให้เพื่อนๆได้เลือกซื้อเลือกชมกันเลยนะครับแต่ถ้าใครยังไม่มั่นใจนะครับ ดูรีวิวผมก่อนก็ได้นะครับสำหรับ SKIL ผมก็รีวิวไปหลายตัวแล้วนะครับ แล้วถ้ามีโอกาสผมก็จะนำเครื่องมือตัวอื่นของ SKIL มารีวิวให้เพื่อนๆชม เป็นข้อมูลในการตัดสินใจนะครับผมสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับบ๊ายบายครับ